สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 316i Compact คันนี้เป็น E36 ปี 1995 นะครับ เครื่องเดิมโรงงานตั้งแต่ป้ายแดง M43 1600 cc เกียร์ธรรมดาใช้งานได้ปกติ ภายนอกสีแดงเดิมโรงงานเฮลลอดไม่เคยกลับสี ภายในเอาชุดเบาะหน้าหลังแบบหนังแท้จาก E36 Compact ที่ญี่ปุ่นมาใส่แทน ช่วงล่างเปลี่ยนล้อขอบ 17 พร้อมสปริงโหลด ไม่แข็งกระด้างขับสบาย ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีเพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่แถวสาธุประดิษฐ์พระราม 3 กทม สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ID Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว